สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ M ชัยคลับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะขออนุญาตมารีวิวรถที่ติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro 3 คันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมทีละคันทีละคันแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากคันแรกนะครับ ก็เป็น Audi RS6 นะครับ รถพ่อบ้านที่แรงมากนะครับ คันนี้มากับเครื่อง 4.0 V8 นะครับ 600 แรงม้า ถือว่าแรงมาก 0 ถึง 100 เนี่ยแค่ 3.6 วิ และยังทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้มากับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro ของ Audi นะครับ พิเศษมาก ๆ ตรงที่หลาย ๆ ท่านอาจจะมองแล้วคล้าย ๆ กับ Audi A6 Avant แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ใช้พื้นฐานเดียวกับ Audi A6 นะครับ แต่ว่าจะมีการขยายฐานล้อให้มันดูดุดันขึ้นในการรับกับล้อนะครับ เพิ่มซุ้มล้อเหมือนเราเบ่งกล้ามให้กับตัวรถนะครับ คันนี้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมีการติดตั้งเต็มคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนใหญ่ ๆ อย่างกระโปรงหน้า กันชนหน้า โคมไฟหน้า หรือแม้แต่แก้มหน้านะครับ แม้แต่กระจังหน้าที่เป็นชิ้นส่วนเล็ก ๆ เป็น high gloss ตรงนี้เราติดตั้งครบทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูได้นะครับ สำหรับจุดที่เป็น high gloss ตรงขอบประตูต่างๆ พวกนี้ที่เป็นเส้นเล็กๆ พวกนี้เราก็มีการติดฟิล์มใสกันรอยให้ด้วยนะครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ จุดต่างๆ เหล่านี้ที่เป็น high gloss หรือ piano black เนี่ยเราก็จะมีการติดฟิล์มใสกันรอยให้ด้วยนะครับ ซึ่ง Audi ทุกรุ่นในเมืองไทย Porsche ทุกรุ่นในเมืองไทย และ Mercedes-Benz ทุกรุ่นในเมืองไทย เรามี pattern สำหรับติดภายในห้องโดยสารครบนะครับ จริง ๆ แล้วเราก็มีเกือบทุกรุ่นแล้วอยู่แล้วนะฮะ จริง ๆ ลูกค้าที่มีรถยุโรปนะครับ Benz BM Porsche Audi Lamborghini เรามี pattern สำหรับติดตั้งภายในให้ทุกคัน ไม่มีการเก็บเงินลูกค้าเพิ่มนะครับ ลองดูกันได้นะครับ Audi ก็อย่างไฟท้ายเนี่ยเราก็ทำ pattern ขึ้นมาติดไฟหน้าไฟท้ายจะมีการติดฟิล์มทั้งหมด จะไม่มีจุดไหนที่เว้นเลย ยกเว้นที่มันจะเป็นพลาสติกด้านอาจจะติดไม่ได้ diffuser ด้านหลังพวกนี้ก็ติดหมดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวไปกันอย่างรวดเร็ว มาดูอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Porsche Carrera 992 นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro เรียบร้อย มีการพับฟิล์มเก็บขอบทุกจุดนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาดูงานจริงที่ร้านเนี่ยจะเห็นได้ว่างานติดตั้งที่ร้านของเราเนี่ยค่อนข้างเนียนจริงๆนะครับ เพราะว่าทุกจุดที่มันสามารถพับได้เราพับฟิล์มเก็บให้หมดนะครับ จุดไหนที่พับไม่ได้เนี่ยคอมพิวเตอร์เขาก็จะตัดตรงกับตัว body ของรถเลย พอดีฟิตทุกจุดเลยนะครับ คันนี้เป็น Porsche 992 ที่สีค่อนข้างสวยมาก สีนี้เราไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว 992 เราจะเห็นแค่แบบสีขาวสีดำหรือจะเป็นสี crayon ครับ สีเทาเนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีน้อย แล้วก็เวลาติดตั้งไปแล้วมันสวยมากๆนะครับเหมือนเดิมครับภายในห้องโดยสารก็จะมีการติดตั้งให้แม้แต่ปุ่ม Memory ต่างๆ พวกนี้ก็ติดให้หมดทุกจุดนะครับ scuff plate หน้าจอที่เป็นเรือนไมล์คอนโซลเกียร์ตรงกลางที่เป็น piano black เป็น high gloss ติดหมดนะครับติดทุกจุดเหมือนเดิมครับคอนเซ็ปต์ของเราคือเราติดตั้งการพับขอบฟิล์มเก็บงานให้เพื่อป้องกันเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปส่งรถลูกค้าพรุ่งนี้นะครับแล้วก็พิเศษมากคันนี้เบนซ์นะครับ G63 AMG นะครับเป็นรถที่เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยคนนิยมกันมากเพราะหนึ่งด้วยตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะวิ่งไปได้ทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดหรือถนนที่เป็นยางมะตอยถนนทั่วๆไปก็ใช้งานได้นะครับลูกค้านิยมกันค่อนข้างมากคันนี้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro เข้าไปแล้วเต็มคันเหมือนกัน ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ผมว่าติดยากนะเพราะว่ามันเป็นการฝืนธรรมชาติของตัวฟิล์มนะครับเพราะว่าฟิล์มเนี่ยบางจุดมันสามารถดึงให้โค้งได้แต่รถคันนี้มันเหลี่ยมทำให้การติดตั้งจะต้องใช้เวลามากกว่ารถปกติทั่วไป แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเนื่องจากว่าเราติดตั้งตัว G63 ไปแล้วเนี่ยเกิน 10 คัน ฉะนั้นงานที่ออกมาของเราจึงค่อนข้างสวยทุกจุดที่เราสามารถเก็บขอบฟิล์มได้ซ่อนขอบฟิล์มได้ผมเก็บหมดทุกจุดนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของรถไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามที่เราสามารถสร้าง pattern ในการตัดฟิล์มได้เราทำหมดทุกจุดนะครับแล้วก็พิเศษมากๆเบนซ์ตัว G63 เนี่ยภายในเนี่ยก็จะมีเป็นคาร์บอน trim ค่อนข้างเยอะนะครับก็ติดฟิล์มใสกันรอยทั้งหมดทุกจุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ติดหมดเลยนะครับคอนโซลเกียร์นะครับคอนโซลหน้าตรงแดชบอร์ดข้างหน้า หรือแม้แต่ตรงเรือนไมล์ที่เป็นดิจิตอลติดหมดนะครับ scuff plate ติดหมดทุกจุดเลย สามารถเข้ามาดูงานจริงได้นะครับสำหรับท่านลูกค้าที่สนใจติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับทางชายคลับยังไงสอบถามเรื่องคิวติดตั้งกันก่อนเพราะว่าที่ร้านคิวค่อนข้างแน่นจริงๆ อยากให้มาดูกันก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก่อนจะตัดสินใจติดฟิล์มใสกันรอย อยากให้ลองเสียสละเวลาเข้ามาดูงานติดตั้งจริง ๆ กันก่อน มาดูคุณภาพฟิล์มมาดูมาตรฐานการทำงาน ขั้นตอนการทำงานการตัดฟิล์มด้วยเครื่องตัดต่างๆเนี่ยอยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองก่อนแล้วค่อยตัดสินกันนะครับว่าอยากจะทำกับชายคลับ หรืออยากจะเทียบกับร้านอื่นก็อยู่ที่ท่านเลือกนะครับโอเคนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับทางช่องทาง Facebook นะครับหรือทาง Line แอดของชายคลับได้เลยนะครับมีน้องๆที่เป็นแอดมินแล้วก็ทีมเซลล์นะครับคอยตอบคำถาม แล้วก็บางครั้งที่ผมว่างผมก็จะตอบเองด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel ของชายคลับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ